สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องสายหาสาระนะครับ วันนี้มาแนะนำแอปหาเงินนะครับอ่าเป็นแอปทำแบบสอบถามนะถอนเข้า True Money Wallet นะครับมีชื่อว่าอ่า Curious Cat นะครับก็เป็นแอปแมวสงสัยนะก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เข้าทำมาน่าจะหลายเดือนแล้วนะอ่ะวันนี้เนี่ยก็ลองเข้ามาเช็คดูนะครับ ก็มีแบบสอบถามเข้ามานะครับ ก็ทำผ่านไปเรียบร้อยนะครับ ได้มานะครับก็คือ สี่สิบ คะแนนก็ประมาณนี้ ในส่วนของแอปนี้เนี่ย คือผมทำล่าสุดเดือนที่แล้วนะครับ แต่ว่าก็ปลิวนะ แล้วก็ก่อนหน้าโน้นไปอีกเนี่ยตั้งแต่วันที่ อ่าสองพฤษภาคมนะฮะแล้วก็ไม่ได้เข้ามาเล่นเลยนะครับ ก็เป็นแอปทำแบบสอบถามอีกตัวหนึ่งนะครับที่ถอนเข้าอ่า True Money Wallet นะครับ มี True Money Wallet แล้วก็ Paypal นะก็ประมาณนี้ ในส่วนของการถอนนะครับถอนขั้นต่ำเนี่ย อ่าอยู่ที่ หนึ่งร้อย คะแนนนะครับ คิดเป็นเงินเนี่ยประมาณ ห้าสิบ บาทนะก็ประมาณนี้นะครับ เออประวัติการถอนมันขึ้นให้ไหมเนี่ยอ่ะก็ มีประวัติการถอนนะครับ ผมถอนไปทั้งหมดที่ สาม ครั้งนะครับ อ่ะตัวนี้เนี่ยถอนเข้า Paypal นะอ่ะมีถอนเข้า Paypal ทั้งหมด อ่าสองครั้งนะครับ แล้วก็ มีถอน True Money Wallet สองเอ้ยหนึ่งครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้ นะก็มีวันที่กำกับนะครับ อ่าถอนไป อันนี้เนี่ยอ๋อ วันที่ สอง พฤษภานะครับ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนะครับ แล้วก็ถอนล่าสุดเลย อ่ายี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนะครับ ถอนเข้า True Money Wallet นะ แต่ว่าได้ สี่สิบแปด บาทกับ ยี่สิบหก สตางค์นะครับ ก็ประมาณนี้ก็เป็นแอป อีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้ถอนเข้า True Money Wallet แต่ว่า อ่าตัวนี้เนี่ยมันจะปลิวค่อนข้างง่ายหน่อยนะ เราก็เข้ามาเช็คเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ถ้าใคร สายที่ทำแบบสอบถามนะ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ก็ น่าจะยังจ่ายอยู่นะ เดี๋ยวผมยอดถึงเดี๋ยวผมมาถอนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ถามผมอยู่ว่านี้เนี่ย เออมันจ่ายอยู่ไหม คือผมก็ไม่ได้เข้ามาเลยนะครับอ่ะก็รอดูอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ